เพื่อนๆคะ เรื่องความมีน้ำใจเนี่ยนะคะ ก็เป็นสิ่งที่ดีสำหรับทุกคนนะคะ แล้วก็เป็นไหมคะที่ว่าเราอะมีน้ำใจมากเลย แล้วก็เวลาเราทำอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่กล้าที่จะคิดเงินเขา หรือว่าไม่กล้าที่จะเรียกร้องค่าเสียเวลาเรา แล้วก็เรียกร้องค่าประสบการณ์ของเราอะค่ะ แล้วเราไม่กล้าที่จะคิดเงินเขาเลยนะคะ และเราก็ทำให้แบบฟรีๆแล้วก็ตบอกแล้วแม่ฉันแมนแมนมากเลย และบ่อยครั้งอะค่ะ เพื่อนๆก็จะว่าชื่นบอกว่าชื่นแกนะกินข้าวด้วยแกไม่ได้กินหญ้า และการที่เราอะเรียกร้องการที่เราอะคิดคุณค่าของเราเป็นค่าใช้จ่ายค่าประสบการณ์ของเราอะมันก็เป็นสิ่งที่เราอะจะต้องเห็นคุณค่าในตัวเราอะค่ะ และเมื่อเราเห็นคุณค่าในตัวเราชัดเจนนะคะ เราก็จะต้องรักตัวเองให้มากพอด้วยที่เราอะจะกล้าที่จะเก็บเงินแล้วก็เก็บค่าใช้จ่ายค่าเสียเวลาอะไรอีกหลายอย่างนะคะ อย่าให้เรารู้สึกว่าเราเกรงใจแล้วก็ไม่กล้าเอาเงินเขาแล้วก็คิดว่าเฮ้ยเราไปเบียดเบียนเขาหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันเป็น weak point ที่แบบชื่นอะทำมาตลอดเลยนะคะ แล้วชื่นก็อยากจะมาแล้วอาจารย์ในบนโลกออนไลน์อะค่ะ ก็ได้สอนชื่นนะคะว่าคนเราอะมันมีค่าประสบการณ์ แล้วก็ที่เราอะจะต้องจ่ายให้กับคนที่มาช่วยเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ค่าน้ำใจด้วย ไม่ใช่ว่าแบบมาช่วยเราแบบแล้วก็ตบบ่าแล้วก็บอกว่าขอบคุณนะ แล้วก็เราก็กลับบ้านแบบในกระเป๋าเงินเราก็ศูนย์นะคะ แล้วก็คือเราอะมีน้ำใจจริง แต่ว่าถ้าเราอะทำอะไรแล้วมันจะต้องมีค่าใช้จ่ายของเรา ค่าเสียเวลาของเราอยู่แล้วอะค่ะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็รับสิ่งที่เราอะค่ะควรจะได้และพึงจะได้นะคะ อย่าอายนะคะ เพราะว่าทุกอย่างอะค่ะก็คือค่าประสบการณ์ของเราทั้งนั้นนะคะ เป็นรายรับที่เราอะค่ะพึงจะได้รับนะคะ แล้วก็ความมีน้ำใจก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ แต่เราควรแยกแยะนะคะ แล้วก็ต้องกราบขอบคุณอาจารย์บนโลกออนไลน์ทุกท่านนะคะ ที่ได้อบรมสั่งสอนชื่นนะคะ จนทำให้เข้าใจอะค่ะ เพราะว่ามุมเนี้ยค่ะชื่นก็เกิดความเกรงใจ แล้วก็อีกอย่างชื่นไม่กล้าเอาเงินเขาอะค่ะ แล้วก็ชื่นก็คิดว่าเฮ้ยแบบเราไม่กล้าอะไรเงี้ย แค่แบบรู้สึกดีอะไรเงี้ยต่อใจอะไรเงี้ย แต่ไม่มีเงินที่จะกินข้าวอะไรเงี้ย ก็ไม่ถูกนะคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นก็อยากให้ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยค่ะ อย่าตกหลุมพรางแบบนี้เหมือนชื่อนะคะ แล้วก็รักทุกคนค่ะ แล้วก็ขอบคุณอาจารย์ทุกท่านบนโลกออนไลน์นะคะ Love love ค่ะ